สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันกับคลิปคุกกี้สับปะรดตัวหนอนนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะ ไม่ลีลาอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่ารีบ <laughs> ขั้นตอนแรกนะคะ เอาเนยนะคะ เกดใช้เนยเค็มนะคะ ใช้ของเบนหรือว่าของแท้ก็ได้นะคะ เกดใช้อาราลี่นะคะ 175 กรัม เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็รอให้เขาคลายความเย็นจนนิ่มนะคะ นี่นะ จนนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ 175 กรัมนะคะ เอาใส่ลงไปในชามผสมนะคะ เอาชามผสมมาหนึ่งใบนะ ใส่ลงไปเลย น่ารักปะ น่ารักมุกมิบปะ <laughs> ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ ใช้เครื่องตีนะคะ ตีด้วยสปีด 1 นะคะ ตีให้เนยฟูนะคะ ตีไม่ใช่ฟูสิ ตีให้เขาแบบแตกตัวนิดนึง ตีไปเลย ไม่ได้ตีนานนะทุกคน เพราะว่าเนยมันละลายแล้วมันก็ไม่ต้องตีเยอะนะคะ พอเนยมันนิ่มมันจะตีง่ายเนาะ ตีให้แตกตัวประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ เกดใช้ของลินนะคะ ย้ำว่าให้ใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำตาลเม็ดอะ คุกกี้เขาจะมีเม็ดน้ำตาลเนาะ ใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ 85 กรัมนะคะ เดี๋ยวเกดทิ้งรูปวัตถุดิบไว้ให้เหมือนเดิมนะ ใส่ลงไปในเนยที่เราตีนะคะ 85 กรัม จากนั้นก็คนสักนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะคลุ้งนะคะ แล้วก็ตีค่ะด้วยสปีด 1 นะคะ ตีให้เข้ากันก็พอ เขาจะเป็นเม็ดเม็ดทรายนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ โอเคค่ะ ตีให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ ขอบๆก็เดี๋ยวเอาไม้พายนะคะ ปาดให้เขาเข้ากันหน่อย ประมาณนี้ จากนั้นนะคะใส่กลิ่นวานิลานะคะ 1 ช้อนชานะ เกดใช้ของวินเนอร์นะคะ หรือใครมียี่ห้อที่ชอบอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้นะคะ 1 ช้อนชาใส่ลงไปเลย ตามด้วยนะคะ ผงฟู 1 ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตีแค่พอเข้ากันนะคะ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะคะ ใส่นะคะ หัวนมผงนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือประมาณ 10 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวจะทิ้งภาพไว้ให้เหมือนเดิมนะ ถ้าใครไม่รู้ว่าใช้ยี่ห้อไหนนะคะ 10 กรัมนะคะ หัวนมผงเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ด้วยสปีด1ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่แป้งนะคะ ใช้เป็นแป้งมงกุฎม่วงนะคะ หรือใครหาไม่ได้ก็แป้งเค้กธรรมดาทั่วไปก็ได้นะคะ ร่อนสัก1รอบก่อนที่จะเอามาใช้นะคะ เราจะแบ่งใส่แป้งเค้ก 3-4 รอบนะคะ แบ่งใส่ทีละนิดเนาะ แล้วก็ตีนะคะ ก็ใส่รอบแรกเลยค่ะ อันนี้เกดร่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะ ร่อนสักรอบ2รอบนะคะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวมันจะคลุ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเปิด แล้วก็ตีด้วยสปีด1เช่นเคยค่ะ เขาจะเป็นเนื้อทรายนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ โอเคค่ะ ตีแค่ให้พอเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่รอบที่2นะคะ แบ่งแป้งใส่รอบ2เกดจะแบ่งประมาณ3รอบนะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอใส่รอบ2นะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เนาะ เป็นเม็ดๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไก่นะคะ ครั้งสุดท้ายเนาะ จากนั้นใส่แป้งรอบสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ พอใส่รอบ3 พอตีแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เอาไข่ไก่เบอร์2นะคะ 1 ฟองนะ ตอกลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ด้วยสปีด1นะ ตีไปเลย ตีมาก็จะได้เนื้อแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็ขย้ำนะคะ นวด นวดให้เขาเข้ากันนะ ใช้ถุงมือใส่ถุงมือเนาะ นวดทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักรอบนะคะ ขอบๆที่มีเนยที่มีแป้งไปอยู่ค้างๆนะคะ ก็นวดให้เขาเข้ากัน สักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เขาก็จะไม่มีเป็นเม็ดนะ เขาก็จะกลายเป็นแบบนี้เนาะ นวดไปค่ะ 2-3 นาที นี่นะคะ นวดมาสัก 2 นาทีแล้วก็จะได้แบบนี้เนาะ เนื้อก็จะแบบเนียนขึ้นนะคะ นี่เห็นไหม แล้วเราก็จะพักเขาไว้นะคะ พักเขาไว้ในชามผสมเลย เอาเขาปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้เนาะ แล้วก็พักเขาไว้นะคะ ในชามผสม แล้วก็เอานะคะ กระดาษนะคะ กระดาษไข แรปนะคะ ไม่ใช่แรปสิ เอากระดาษไขนะคะ หรือถุงพลาสติกก็ได้ อันนี้เป็นกระดาษไขลายหนังสือพิมพ์นะ ไม่ใช่หนังสือพิมพ์นะ <laughs> แล้วก็เอาปิดเขาไว้นะคะ ปิดที่หน้าขนมตัวขนมไว้เลย แล้วก็จะเอาไปแช่เย็นนะคะ ช่องธรรมดานะคะ ใช้เวลาแช่เย็นประมาณ 20 นาทีนะคะ จับเวลาด้วยนะ ถ้าแช่นานกว่านี้เดี๋ยวมันจะแข็งนะ โอเค เดี๋ยวเอาไปแช่เย็นกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ ระหว่างที่เรารอเอาแป้งไปแช่ตู้เย็นเนาะ เราก็จะมาเตรียมตัวไส้กันนะคะ ไส้เราจะใช้เป็นไส้สำเร็จนะคะ เกดใช้ของสมุยนะ นี่นะคะ จะทิ้งภาพไว้ให้เหมือนเดิมนะ เกดใช้เป็นสับปะรดกับสตรอเบอรี่นะ จะบอกว่าสตรอเบอรี่เขาอร่อยมาก ไส้นะคะ เกดจะใช้นะคะ 10 กรัมนะคะ ปั้นไส้ 10 กรัมเนาะ สูตรนี้นะคะ จะบอกว่าแป้งจะได้ประมาณ 70 ถึง 80 ถึง 80 ตัวเลยนะ เกือบประมาณนี้ เกือบคืออะไรนะคะ ก็คือไส้นะคะจะใช้ 10 กรัม แล้วก็แป้งนะคะ จะใช้น้อยกว่าไส้ 2 กรัมนะคะ ก็คือใช้ไส้ 10 กรัมนะคะ ใช้แป้ง 8 กรัมนะคะ เพื่อที่จะให้มันไม่พองนะคะ เวลาอบ ถ้าสมมติแป้งมันเยอะเกิน เวลาห่อไส้นะคะ มันจะแบบพองออกมา เพราะว่าเราอาจจะห่อได้ไม่ดีพอนะคะ งงไหม <laughs> โอเค มาปั้นไส้รอแป้งเลยนะคะ ก็ใช้ 10 กรัมนะคะ แนะนำว่าเวลาปั้นไส้ให้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่ามันเหนียวมือนะคะทุกคน ไส้อะมันเหนียวมือมากๆเลย ก็เลยแนะนำว่าหาถุงมือใส่นะคะ ก็ปั้นเลยค่ะ 10 กรัม หรือถ้าใครแบบว่าปั้นไม่หมดนะคะ ก็สามารถที่จะเอาแรปแล้วก็แช่เย็นไว้ได้นะคะ ก็คือแป้งกับไส้เนาะ เนี่ยปั้นทุกคนเนี่ย ปั้นให้เป็นวงกลมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก่อน ปั้นให้เป็นวงกลม แล้วก็เอามือทำอย่างนี้ เนี่ย เอามือแบออกแล้วก็พยายามทำให้เขาเป็นวงรีอะทุกคนเห็นไหม ให้เขาเป็นตัวหนอนน่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็เอามือจับอย่างนี้ให้เขาแบนๆอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าจะเอายาวกว่านี้ก็ทำให้ยาวกว่านี้ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าจะเอายาวกว่านี้ก็ปั้นอีกให้ยาวขึ้น แต่ตัวก็จะไม่อ้วนมากนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆค่ะ ไส้10 กรัมระหว่างรอแป้งเนาะหรือใครจะปั้นไว้ก่อนที่จะทำก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกเลย แต่นี้แบบจะมาปั้นให้ทุกคนดูเลย ก็เลยปั้นระหว่างรอแป้งนะคะ นี่ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ปั้นให้เป็นวงกลมก่อนนะ แล้วก็เอามือทำอย่างนี้ เขาก็จะกลายเป็นวงรีแล้ว ถ้าเอาตัวยาวกว่านี้ก็ปั้นให้เป็นตัวยาว แล้วก็เอามือจับจับอย่างนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ปั้นไปเรื่อยๆเลย ปั้นไส้เสร็จนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เกดอาจจะปั้นไม่หมดนะทุกคน อาจจะปั้นแค่อัดคลิปเนาะ เพราะว่าสูตรหนึ่งมันได้ประมาณ 70 ตัวเลยนะ ปั้นไม่ไหวจริงๆ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะรอแป้งกันนะคะ แป้งที่เราไปแช่เย็นเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาปั้นตัวหนอนกัน โอเคค่ะ พักแป้งนะคะ ครบ 20 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาผสมสีทำตัวหนอนกัน สิ่งที่ต้องมีนะคะ เกดลืมบอกเลยนะ ก็คือที่กดคลองแคลงนะคะ เพื่อที่จะทำลายเขานะ ใครไม่มีก็ใช้ส้อมเอาไปก่อนนะ โอเคค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาชามผสมมานะคะ สัก 4-5 ใบเนาะ แล้วแต่เราจะผสมสีแล้วแต่คนทำเลยนะ ก็แบ่งแป้งนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ แค่นิดเดียวทุกคน แบบนิดเดียวจริงๆ ไม่ต้องเยอะ นิดเดียวแค่นี้พอนะคะ แบ่งแป้งใส่ไว้ วันนี้ก็จะผสม4สีนะคะ ใครจะผสมสีอะไรก็ได้นะ เอาที่เรามีนะคะ ใช้เป็นสีน้ำเนาะ สีเจลสีน้ำได้หมดนะ นี่นะคะ เกจะใช้เป็น4สีนะคะ ส่วนอันนี้เก็บไว้แป๊บหนึ่ง เอาไว้ทำตัวนะคะ แล้วก็มาผสมสีกันค่ะ จะเอาไม่เข้มมากนะคะ วันนี้จะใช้เป็นสีแดง สีเหลือง สีม่วง สีเขียวนะคะ ก็ใส่สีลงไปเลย ใส่ถุงมือด้วยนะทุกคน นิดนึง ค่อยๆเติมนิดนึง จะเอาแบบพาสเทลพาสเทลนะคะ ก็เอาถุงมือขยำเลย นี่ ขยำแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้ถุงมือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็จะได้สีแบบนี้เนาะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนสีไปจนครบ4สีเลย หยอดสีทีละนิดไม่ต้องหยอดเยอะทุกคน แต่ว่าถ้าชอบเข้มๆก็สามารถใส่เยอะได้นะคะ นี่ทำเหมือนเดิม สีที่2 ต่อไปสีที่3 สีก็ตามใจคนทำเลย สีม่วงนี่คือจะเข้มมาก ไม่ต้องใส่เยอะ นิดเดียวพอ คลุกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สีต่อไปค่ะ สีสุดท้ายสีเขียว เกดใช้เป็นสีน้ำทั้งหมดเลยนะคะ ครบ4สีแล้วเดี๋ยวเรามาปั้นกันนะคะ จากผสมสีเสร็จนะคะ เราก็จะวอร์มเตาก่อนนะ ใช้ไฟนะคะ 150 องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ เราจะอบชั้นกลางเนาะ แล้วก็จะวอร์มเตาเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มปั้นแป้งเนาะ ให้วอร์มเตาไว้เลยนะคะ หมุนเวลาสูงสุดเลยนะคะ
ไฟ 150 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ
มาปั้นกัน ก็จะใช้เป็นแป้งขาวนะคะ เป็นตัวหนอนนะ จะใช้แป้งขาวนะคะ 8 กรัม ใช้แป้งนะคะ น้อยกว่าตัวไส้นะคะ ไส้ 10 กรัม แป้ง 8 กรัมนะคะ ก่อนจะปั้นนะคะ ก็เอาถาดมา1ใบเนาะ แล้วก็ใส่กระดาษไขรองที่ถาดด้วยนะคะ มาค่ะ ได้เวลาสำคัญแล้ว ปั้นกัน แป้ง 8 กรัมนะคะ ก็ชั่งเลยค่ะ ชั่งแป้งเลย ถ้าใครจะเอาแบบว่าปั้นแบบง่ายๆนะคะ ก็แป้ง 9 กรัมก็ได้นะคะ ถ้าใครกลัวปั้นไม่ได้เนาะ เพราะ 8 กรัมแป้งมันก็จะน้อยไปนะคะ ก็ปั้นแป้งเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็แบะๆนะคะ ให้เขาบางๆนิดนึงเนาะ ถ้าใครแบบขาดง่ายก็ใช้แป้ง 9 กรัมก็ได้นะ เผื่อไม่ถนัดนะคะ จากนั้นก็เอาไส้มาใส่ตรงกลาง แล้วก็พยายามเอาไส้เอาแป้งนะคะ <laughs> พยายามเอาแป้งห่อให้รอบตัวไส้นะคะไม่ต้องกลัวมันแตกๆนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องปั้นให้เขาเรียบเนียนอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้ ถ้ามันไม่มิดไม่ต้องตกใจนะ เราก็ปั้นนะคะ ปั้นแบบนี้ แล้วก็แป้งมันก็จะออกข้างๆนะ เราก็ดันแป้งนะคะ ให้มันไปปิดไส้นะคะ นี่ อันนี้คือแป้งจะบางนะคะ ถ้าใครชอบแป้งหนาๆก็สามารถใช้แป้งเท่ากับไส้ได้นะคะ แป้งก็จะหนา แต่ว่าเวลาอบนะคะ มันจะพองออกข้างง่ายนะคะ ก็คือตัวจะไม่ค่อยสวย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่แล้วก็มือกดๆเนาะ จากนั้นนะคะ เอาไม้คองแคงนะคะ 10 บาท 20 บาทตามร้านเบเกอรี่นะคะ โต๊ะเช็ดเรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาตัวหนอนนะคะ นี่ เห็นไหม เอาตัวหนอนนะคะ จับรูดแค่ข้างบนเนาะข้างล่างไม่เป็นไร รูดแค่นี้นะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือทำแบบธรรมดาให้ดูก่อนนะ ว่าเผื่อใครแบบอยากได้ง่ายๆเนาะก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาทำตัวหนอนสีๆกันเนาะ ชั่งแป้งนะคะ8กรัมเช่นเคยค่ะ ปั้นให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็แบะแป้งนะคะ ใส่ถุงมือจะปั้นง่ายนะทุกคน แล้วก็ใส่ไส้ไว้ตรงกลางจากนั้นนะคะก็เอาแป้งนะคะ ห่อให้รอบ ห่อให้รอบเลยห่อให้รอบตัวไส้เลย นี่นะคะ จีบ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 นะคะพยายามเอาแป้งให้มันรอบๆเนาะ แล้วก็เอามือนะคะปั้น ปั้นแล้วก็บีบหัวบีบท้ายค่ะ บีบหัวบีบท้ายไม่ให้เห็นตัวไส้ข้างในเนาะ ประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะก็เอา แป้งสีนะคะที่เราผสมไว้เนาะ ปั้นให้เป็นวงกลมเล็กๆนะคะไม่ต้องกลมมากก็ได้แล้วก็แปะลงไปที่ตัวหนอน แปะลงไปนะคะไม่ต้องกลมมากก็ได้เอาให้มันธรรมชาติหน่อย ก็ประมาณนี้หยิบมาจีบหนึ่งนะคะแล้วก็ แปะไปที่ตัวหนอน นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไม้คลองแข็งนะคะนี่ รูดแค่ข้างหน้านะคะ ก้นมันไม่เป็นไร ปึ๊บ แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ติดลูกกระตานะคะด้วยงาดำเนาะ ด้วยงาดำนะคะเกซื้อมาเป็นถุงแบบนี้เลย เดี๋ยวจะมาติดลูกกระตากันติดลูกกระตาหนอนน้อยนะคะก็จะใช้งาดำนะคะ โต๊ะอะไรเช็ดทำความสะอาดแล้วนะ เอาไม้จิ้มฟันนะคะจิ้มงาแบบเบาๆ แล้วก็กดเม็ดงาลงไปค่ะ แบบต้องมีคนมีความประณีตมากๆอะ ถ้าจะแต่งแบบนี้เนาะ หรือใครมีพิมพ์กดเป็นลายต่างๆก็ได้นะ เอาที่ถนัดนะคะ นี่ก็จะได้น้องหนอนแบบนี้นะคะแล้วก็วางไว้เลย วางให้ห่างกันสักนิดนึงนะคะ ให้ห่างกันประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวปั้นให้ดูอีกหนึ่งตัวนะคะ เอาแป้งมานะคะ8กรัมเนาะ อย่าลืมนะถ้าใครกลัวแตกกลัวขาดก็ใช้9กรัมก็ได้นะคะ เกดใช้แค่8เพราะว่า ชอบให้แป้งบางแล้วก็ไส้หนานะคะ เพราะว่าทำแบบนี้แป้งมันจะบางแล้วก็ไส้จะตุ้มๆเลยนะคะ ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะ อบออกมาเขาก็จะพองกว่านี้อีกนะคะ เขาก็จะพองขึ้นอีกนะ นี่ เอาแป้งนะคะห่อให้ทั่ว แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะคะ จีบบนจีบล่างให้มัน แบนๆหรือใครจะทำเป็น แบบแหลมๆเป็นหน้าหนอนก็ได้ไม่ต้องให้มันเป็นแบนๆก็ได้ แต่เกดชอบแบบนี้มันน่ารักมันเหมือนหนอนหน้าหมู แบบนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ติดสีค่ะ ติดสีตามใจเราเลยจะติดสีไหนตรงไหนก็ได้ แบบพาสเทลน่ารักน่ารัก ไม่ต้องให้กลมมากนะคะจีบขึ้นมานิดนึงแล้วก็ ติดนี่แบบนี้เนาะ แล้วก็เอาไม้คองแคงรูดค่ะ ฟึบแค่นี้นะคะ ก็จะได้ลายหนอน
ปั้นเสร็จแล้วก็จะได้ตัวหนอนแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราเอาไปเข้าอบกับเตาอบที่เรา warm ไว้เมื่อกี้กันเนาะ แล้วก็เอาเข้าอบกันเลยนะคะไฟที่เรา warm ไว้เมื่อกี้เนาะก่อนที่จะปั้นแป้งนะคะอบชั้นกลางยาวๆเลยนะคะใช้เวลาอบ20นาทีนะคะไฟ150องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะ ครบ20นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปเอาน้องหนอนออกมากันนะคะ นี่ค่ะออกมาแล้วตัวอ้วนกลมน่ารักมากเลยทุกคนลองไปทำกันดูนะสีพาสเทลน่ารักน่ารักนะคะ